สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหวยออกนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ ให้มาดูสวนยาง ของอาจารย์ต้นเองนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะให้ดูหลายๆต้นนะฮะ ให้ดูสภาพต้นยางที่ ทรุดโทรมมากนะฮะ เนี่ยนะฮะ นะดูฮะอันนี้คือเป็นร่อง กรีดที่มันบาดนะฮะเดี๋ยวก็จะหุ้มแล้วนะครับผม ยางในถ้วยเนี่ยหนึ่งมีดนะฮะ เนี่ยนะ หนึ่งมีดนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ในแถวนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็พักไว้ก่อนนะฮะต้นเล็กมากนะครับผม อีกต้นหนึ่ง ในถ้วยหนึ่งมีดนะฮะบางถ้วยก็เกือบครึ่งนะฮะ บางต้นนะฮะ นี่นะสภาพทรุดโทรม บางตายทุกต้นนะฮะ นะ ไปดูต้นต่อไปเลยนะครับ โอ้อันนี้ได้เยอะหน่อยเกือบครึ่งนะฮะ นะกรีดเมื่อเช้านะฮะ ไปขายเมื่อวานกรีดเมื่อเช้า ดูสภาพนะสวนยาง ทรุดโทรมกันเลยทีเดียวนะครับ สังเกตได้ว่าเปลือกยางเนี่ย บางมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ บางมากเลยนะฮะ ขี้ยางเดี๋ยวจะลอกดูลองดูนะเพราะกรีดเมื่อเช้าลอกได้ไหมยังเปียกๆอยู่นะ กรีดเมื่อเช้านี้นะครับผม เนี่ยนะ ให้ดูสภาพต้นนะ อันนี้คือ เนี่ย ไม้เลยนะครับ บางต้นเราก็ไม่ได้กรีดนะครับไม่ได้กรีดทุกต้นนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ไม่ได้กรีดนะครับยังไม่กรีดนะแต่เจาะดู ก็จะมีน้ำยางทุกต้นเลยนะครับเนี่ย มันเปลือกบางนะบางทีมัน มันสร้างเปลือกใหม่มาไม่ทัน เพราะหน้าอื่นๆนะมัน แย่หมดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นะ แย่แย่หมดแล้วนะครับผม โอ้ดูอย่างเงี้ยมันจะยาว พ่นน้ำหมักสูตรสองของยันต้นมันก็จะปิดนะ ดู ดูใกล้ๆนะฮะ เปลือกไม้ พ่นน้ำหมักสูตรสองของจันต้นมันก็จะปิดได้ง่ายนะฮะ ปีสองปีก็จะปิดหมดแล้วนะครับเนี่ย มีทุกถ้วยเลยนะครับ มีทุกต้นเลยโอ้ย ต้นนี้ก็จะอาการหนักหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ ดูนะครับ ก็จะหนักๆกัน เกือบทุกต้นนะฮะ ให้ดูหลายๆต้นไปเลยนะครับ ต้นนี้ก็ได้เยอะนะฮะ ให้ดูผิว แต่หน้าหน้ามัน ดูดิครับ ดูต้นต่อไป ต้นนี้ก็เท่าแขนนะไม่ได้กรีดนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็หนัก เพราะว่ากรีดเปลือกซ้ำสองถ้ากรีดไม่เก่งมันก็จะบาดอย่างเงี้ยนะ แต่บำรุงด้วยน้ำหมักสูตรสองของจันต้นนะฮะดูเนี่ยอลังการงานสร้างนะ ต้นมันใหญ่ฮะก็เลือกกรีดได้ หน้าตายไม่กลัวนะฮะถ้าเราบำรุงดีๆมันก็ มีน้ำยางทุกต้นนะครับ นะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ